สวัสดีค่ะ พี่มินวัชริญญานะคะ จากช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชนะคะ เพจอัญมณีเพชรเกร็ดแก้วผู้สืบตำนานพญาเพชรภัทรนาคราชและพระชายานยาลินทัศนีเทวี รวมถึงสื่อสารธรรมะดีๆจากเสด็จพ่อองค์เพชรมาแบ่งปันลูกหลานนะคะ วันนี้ก็เป็นคำถามที่ว่าเสด็จพ่อองค์เพชรเนี่ยห้ามลูกหลานดูดวงหรือเปล่านะคะ หรือว่าห้ามพี่มิ้นอย่างเงี้ยท่านสอนพี่มิ้นใช่ไหมท่านไม่ได้ห้ามนะคะท่านไม่ได้ห้ามแล้วถามส่วนตัวพี่มินพี่มินชอบดูดวงไหมแต่ก่อนนะชอบมากเลย <laughs> ชอบมาก แล้วเรารู้สึกทึ่งในศาสตร์ของการคือ ก็ลองหลายศาสตร์เหมือนกันนะทั้งอิสลามทั้งอะไรนะที่มีตีตารางตัวเลข หลายๆอย่างนะคะหรือเปิดไพ่หรืออะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราหลงไหลนะในศาสตร์เนี้ยรู้สึกว่า ยังไงอะทำไมอัศจรรย์อะหรือว่าเราคิดอะไรทำไม อะไรเป็นคนที่บอกให้ไพ่เปิดออกมาแล้วมันเชื่อมโยงกันอะไรเงี้ยเรารู้สึกแบบเก่งอะหรือว่า เขามีหลักมีอะไรของเขานะแต่เราเคยเหมือนกับสนใจขนาดที่จะศึกษาแล้วดูดวงไหมก็ ไม่นะคะเป็นคนที่ถ้าไม่ชอบอะไรจริงๆก็ไม่ได้เข้าไปศึกษานะคะแต่ว่าชอบรู้สึกว่ามันมีอยู่เพราะว่าไม่งั้นศาสตร์เหล่านี้จะมาได้ยังไงถ้ามันไม่ได้มีเขาไม่มีมูลแต่เวลาเราปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยที่ถอยออกมานะคะก็คือเรารู้สึกว่าตรงนี้เรากำลังทำอยู่คือไม่ว่ามันจะมีอะไรคือเราดูดวงเราไปดูเนี่ยเราดูอะไรอะเวลาตอนนั้นที่มีปัญหานะคะ มันปกติจะดูดวงถ้าไม่มีปัญหานะก็ไม่ค่อยดูหรือว่าดูเฉยๆนะน้อยมากนะมันจะไม่เฉยๆอะถึงจะไปดูอะนะคะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปัญหาเรื่องเงินเรื่อง คนรักเรื่องอะไรประมาณอย่างเงี้ยก็คือ simple simple นะคะมันก็เป็นปัญหาวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยที่จะดูนะคะก็ แต่ว่าเวลาปฏิบัติธรรมแล้วเรื่องรักนี่เราครองพรหมจรรย์เราก็ตัดไปเลย เรื่องนี้มันไม่ต้องดูแล้วแหละว่ามันจะกลับมาไหมหรืออะไรต่างๆนานาที่เหมือนที่เคยไปดูนะคะหรือว่า อะไรอะหรือว่าเรื่องเงินจะดูทำไมอะก็หมายถึงว่าตอนนี้คือ ยังไงอะ <laughs> มันคือเราเข้าใจระบบขึ้นลงอะของการมาการไปหรือว่าตอนที่ดูก็คือเมื่อไหร่เราจะรวยอย่างเขาคือตอนนี้เราก็ปฏิบัติธรรมมันก็ไม่เปรียบเทียบไงมันก็คือมันไม่ได้เกี่ยวไงว่าเราจะต้องไหว้อะไรแล้วเราถึงจะดีเท่าเขาหรืออะไรเงี้ยคือพอเราปฏิบัติแล้วเราก็รู้ว่ามันไม่ได้เป็นระบบเหมือนที่เราเคยคิดอะนะคะก็คือแค่ต้องสร้างบุญกุศลแล้วมันจะอยู่ในขอบเขตของบุญที่มันจะเป็นในแบบของเราอะดังนั้นไม่ต้องดูดังนั้นเราไม่ต้องดูคนอื่นด้วยนะคะแล้วมันถึงจะหยุดฟุ้งซ่านถึงจะไปดูดวงไงแล้วก็อะไรเรื่องอะไรอีกอะ เรื่องต่างๆเรื่องคนว่าเราเรื่องคิดเรื่องอะไรจริงใจไหมเรื่องอะไรต่างๆจะโดนคนหลอกไหมหรืออะไรคือพี่มินคิดว่าที่เราปฏิบัติอยู่เนี่ยมันคือถ้าเราเชื่อในพระพุทธองค์นะคะว่าท่านสอนศาสตร์ที่ ลึกที่สุดบุญกุศลสูงสุดและในวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยพี่มินก็เชื่อในอำนาจอะนะคะ คือเราเชื่อในอำนาจคือเชื่อเราเชื่อพระพุทธพระองค์เราเชื่อพระพุทธองค์เราเชื่อในอำนาจพระรัตนตรัยเราเชื่อสิ่งที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์สอนอะ คือท่านน่ะรู้นะว่าท่านน่ะสอนฆราวาสฆราวาสยังต้องทำมาหากิน ฆราวาส ยังจะต้องอะไรต่างๆนานาฆราวาสมีความปรารถนาสิ่งใดท่านรู้นะคะท่านไม่ได้แบบเหมือนกับว่าอยากจะแบบขนาดว่าให้เราโกนหัวบวชแล้วก็ไปปฏิบัติไม่เอาอะไรแล้วนะคะคือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็สอนว่า ก็โยมก็ถือศีลภาวนาปกตินี่มันเป็นบุญอยู่แล้วนะคะคือบุญกุศลก็จะช่วยเราดังนั้นเนี่ยพี่มิ้นก็เลยเหมือนกับไม่ได้ไป ทางนั้นมากขึ้น ไม่ได้ไปทางนั้นนะคะแต่ว่าถามว่าคือแต่มันก็ไม่ได้ทำให้เราเกลียดหรือว่าเลิกรักก็อันนั้นเราก็เคยรักแล้วเราก็มองแล้วก็ชื่นชมแล้วก็ยังชื่นชมอยู่แต่เหมือนกับว่าตอนเนี้ยมันเหมือนกับว่าเราจะดูแลเองอะดูแลดวงเราจะมันไม่ต้องก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์แนะนำไว้แล้วว่าอะไรคือสิ่งที่สูงสุดเหมือนกับที่ พี่มิ้นเคยถามเสด็จพ่อองค์เพชรว่า ยังไงอะ เราปฏิบัติธรรมมานานแล้วอะไรเงี้ยแล้วทำไมบางเรื่องทำไมเรายังผิดหวังทำไมเรายังโดนโกงทำไมท่านไม่ช่วยมันก็ถามทุกอย่างทำไมบุญไม่ช่วยทำไมท่านไม่ช่วย <laughs> อะไรประมาณเนี้ยนะคะท่านก็ถามกลับนะคะว่าเราเชื่อพระพุทธเจ้าไหมว่าท่านสอนว่าเนี่ยวิปัสสนากรรมฐานคือบุญสูงสุดเราก็บอกว่าเราเชื่อเสด็จพ่อองค์เพชรถามกลับนะคะ แต่ท่านก็บอกว่าในเมื่อเราทำสิ่งที่เป็นบุญสูงสุดกับมือเนี่ย ตัวเองเนี่ย แล้วเราก็รู้ด้วยนะว่าเราปฏิบัติมากน้อยแค่ไหนเป็นการปฏิบัติที่มีคุณภาพมากน้อยแค่ไหนถ้านับในปริมาณว่าเราปฏิบัติทั้งวันแล้วหรืออะไรเนี่ยแต่ว่าปฏิบัติทั้งวันเนี่ยมันจะมีว่าคุณภาพอ่ะ <laughs> คุณภาพเป็นยังไงด้วยนะ เราก็มานั่งประมวลดูว่าเราก็มั่นใจอยู่นะว่าก็เป็นปฏิบัติในเกณฑ์ที่เราก็พอใจในระดับหนึ่งนะคะก็ไม่ได้ถึงกับพอใจมากอะไรหรอกแต่ว่าก็คืออย่างน้อยก็เราก็มีความเพียรท่านก็บอกว่าในเมื่อทำสิ่งที่ดีที่สุดอยู่กับมืออย่างเงี้ยนะคะ และยังช่วยไม่ได้เลยนะคะเทพจะช่วยได้ยังไง <laughs> ท่านก็บอกท่านน่ะจะช่วยได้ยังไงเนี่ยกรรมของเราเนี่ยนะคะกรรมดีเนี่ยเราทำเองกรรมดีที่ทรงอำนาจมากมายนะปัจจุบันขณะทำเองอยู่กับมือยังช่วยเหลือเราจากกรรมเก่าที่เขามีอำนาจมากกว่าที่มันทำไปแล้วอ่ะชาติไหนไม่รู้แหละไม่ต้องไปดูมันไม่เป็นผลอยู่แล้วการไปดูเพราะว่ามันมาแล้วนะมันมาให้ส่งผลแล้วมันเราได้รับแล้ว ดังนั้นเนี่ย มันไม่มีอะไรที่มีอำนาจมากกว่านี้แหละที่จะทำให้เราไม่ได้รับกรรมที่มีทรงพลังอำนาจที่เราทำไว้เองนะคะท่านก็บอกเนี่ยท่านก็สอนเราแบบเนี้ยดังนั้นเนี่ยหนึ่ง <laughs> ต้องเลิกคิดว่าบุญไม่ช่วยนะคะคือบุญน่ะจะช่วยเมื่อ ยังไงอะบุญตอนนี้นะสมมติว่าเราจะตั้งใจเอาบุญอันเนี้ยช่วยอันนั้นน่ะนะคะ นะคะถ้าเราตั้งใจแบบนี้เนี่ย ก็คือเรายังไม่เข้าใจนะคะเรายังไม่เข้าใจว่าจริงๆบุญเนี่ยนะคะก็ไม่ใช่สิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรนะบุญจะไปอยู่ในกระบวนการของเหตุปัจจัยนะคะเหตุปัจจัยตรงเนี้ยเนี่ย เขาก็จะส่งผลตามกาลเวลาของเขาเหมือนกรรมอะว่าเหมือนกับสมมตินะเราทำกรรมกับคนคนหนึ่งทำแล้วคนคนนั้นน่ะก็คิดว่าทำไมกรรมเนี้ยมันไม่ส่งผลกับเราสักทีกรรมที่เราทำชั่วมันไม่ส่งผลกับเราสักทีอันเนี้ยก็เหมือนกันเราทำบุญอันเนี้ยเราก็ทำกับมือ <laughs> ทำไมบุญอันเนี้ยมันยังไม่ส่งผลช่วยเราสักทีเพราะมันเป็นอนัตตานะคะพระพุทธเจ้าก็สอนเรื่องนี้นะคะว่ามันจะมีเวลาในการส่งผลของมันซึ่งมันไม่ได้เป็นไปตามสิ่งมันไม่ได้เป็นไปตามใจเรานะคะดังนั้นเนี่ย นะคะไม่ใช่บุญไม่ช่วยนะคะแต่มันไม่ใช่ว่าบุญจะช่วยในเวลาที่เราอยากจะช่วยดังนั้นนะคะ บุญและกรรมนะคะมันเป็นคนละเส้นทางนะคะเนี่ยตรงเนี้ย นะคะท่านก็บอกว่าให้ตั้งสติให้ดีๆนะคะกรรมเราจะต้องมาดูด้วยนะว่ากรรมใหม่เนี่ยเราปิดประตูหมดเลยนะศีลบริสุทธิ์นะคะแต่ภาวนาเนี่ยก็ยังทำอยู่ก็เจริญขึ้น ท่านก็บอกว่า เนี่ยให้ทำไปอีกนะคะเมื่อเส้นทางของกุศลนะคะ เส้นทางของอกุศลเนี่ยที่มันเป็นช่องประตูรับวิบากมาเนี่ยนะคะมันถูกปิดนะคะดังนั้นเนี่ยเส้นทางกุศลเนี่ยมันจะเจริญขึ้นนะคะเมื่อมันมีอำนาจมากกว่านะคะสิ่งนั้นนะคะสมมุติว่ามันจะทำให้เราจน สัก1เดือนสัก3เดือนติดต่อกันเลยไม่ให้มีรายได้เข้าเลยปิดให้หมดเลยทุกทางนะคะใครจะทำไสยศาสตร์อะไรช่วงนั้นมันก็อาจจะมาร่วมด้วยส่งผลอะไรเงี้ยอะไรก็ได้ให้เราไม่มีตังค์อะนะคะ ก็คือเพราะว่าอะไรอำนาจกรรมของเรานะมันทำให้พวกเนี้ยมีศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา สมมตินะเป็นอย่างนี้แต่บุญน่ะนะคะหนึ่งไม่โกรธนะสมมติเรารู้ว่ามีคนทำสมมติว่าร้านค้าโดนกลั่นแกล้งอาจจะไม่ใช่ไสยศาสตร์ก็ได้แต่ไม่โกรธไงไม่โกรธนี่ก็เป็นบุญนะคะหรือว่าดับความโกรธพยายามวิปัสสนาไปดับความโกรธอันนี้เป็นวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยมีบุญทั้งนั้นเลยนะคะเมื่อตรงเนี้ยทรงพลังอำนาจมากกว่านะคะมัน ขจัดตรงนั้นนะคะพลิกไปเองนะคะพลิกไปเอง ดับนะคะดังนั้นเนี่ย ท่านก็บอกว่าไม่ต้องมาสงสัยนะว่าทำไมท่านไม่ช่วยขนาดทำบุญใหญ่อยู่กับมือนะคะยังต้านทานอำนาจกรรมตัวเองไม่ได้เนี่ยควรจะเรียนเรื่องกรรมนะเอาบุญอีกอย่างนึงนะคะก็คือบุญในการมีสัมมาทิฏฐิเรื่องกรรมนะคะว่านี่คือเรื่องกรรมกรรมมีเป็นสิ่งที่ทรงพลังอำนาจมากที่สุดสำหรับหมู่สัตว์นะคะเป็นไปได้ด้วยกรรมแต่ว่าก็รอดได้ด้วยบุญแต่ต้องทรงอำนาจมากพอแล้วก็ ปิดประตูในทางอกุศลที่มันจะเหมือนกับเราไม่พอใจในวิบากกรรมหรือว่าเราอะไรต่างๆนะคะเนี่ยปิดประตูมันด้วยนะคะก็คือคงเลี้ยงเส้นทางตรงเนี้ยไว้นะคะเมื่อมันมีพลังอำนาจมากกว่ามันเราถึงจะหลุดรอดพ้นนะคะดังนั้นเนี่ยก็คือ บุญไม่ช่วยตามใจเรานะคะแต่ถ้าเกิดเรายังคงเส้นทางในการเจริญบุญภาวนามันจะช่วยให้เรารอดพ้นต้องย้อนฟังดีๆฟังให้ละเอียดนะคะแล้วก็เราจึงจะเข้าใจนะคะดังนั้นเนี่ยพี่มินก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ก่อนหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับคนที่ไม่เข้าใจเรื่องบุญนะคะก็อยากให้คงมั่นศรัทธาในการทำความดีไว้นะคะเมื่อมันมีปริมาณมากพอมันพาเราออกจากวิบากได้เองนะคะใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้ว IG เกล็ดแก้วนาคาเทวาพี่มินด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ